มาเจอ ดงกวางตุ้งป่าจ้าแม่ สุดยอด ดูไซส์ค่ะ เยอะแค่ไหนดูทุกคน อุ้ยเป็นดง แหล่งทำมาหากินของเรานะ ใครอยู่ออสโล อยากไล่อยากได้แหล่งนี้ ทักมานะคะทุกคน ป๊าด แม่ดูดูดู เต็มเลยค่ะทุกคนจ๋า เต็มเลยกวางตุ้งป่า สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน โอ้ยดงกวางตุ้งป่าจ้าแม่ เยอะมาก โอ้ย สวยจนแบบ กรี๊ดคนเดียวไปแล้วค่ะ โอ้โหทุกคน เป็นดงใหม่ที่เพิ่งหาเจอนะคะ แล้วดูต้น โอ้ย ยอดแบบ อวบมาก ปะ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 เก็บกันเก็บกัน อืม <laughs> ทำใจได้แล้วใช่ไหม คิดให้มันสนุกมันก็สนุกเด้อ โอ้ยทุกคนเลือกได้เลยอ่ะ ขอเลือกอ่อนๆก่อนเลยนะคะ อ๋อสะอ่อนแท้ เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเก็บอีกแน่นอนค่ะทุกคนจ๋า เฮ้ย แต่ละกอ สวยมากแม่ สวยมาก แล้วก็ดูค่ะ โอ้ยเก็บไปเถอะ เยอะมาก กอนี้ก็สวย เอาไปเก็บลวกแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ได้กินนานเลยค่ะทุกคน ดู กวางตุ้งป่า เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ โอ้ดูต้นนี้ กำลังออกอีกเยอะเลยค่ะ ดูทุกคนเป็นทุ่งเลยจ้า อือหือทุกคน สวยมาก กลับมาถึงบ้านมืดเลยค่ะทุกคน นี่ เอามารอบแล้วเท่านี้ก่อนนะ ก่อนนอน พรุ่งนี้ไปทำงานต่อนะคะ ใครอยากกินผักป่าต้องเร็วอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่า เขาแก่เร็วมาก กว่าเราจะได้ไปที่นี่อีกครั้ง น่าจะสองสามวันนะคะ แต่ว่าจะไปเก็บมา บอกตรงๆว่าเก็บมาได้เท่านี้ค่ะ รอบละประมาณกิโลนึงทุกคน เพราะว่าเราไม่มีเวลาทำความสะอาดค่ะ ไม่มีเวลา วันนี้ก็ล้างก่อนนะคะ แต่มันสะอาดมาก เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตก ต้องเอามาเท่านี้ไม่งั้นเรากินไม่ทันด้วย เราจะลวกเอาไว้กินก็ได้นะคะ แต่ดิฉันน่ะชอบ ลวกแช่ช่องฟิตใช่ไหม แต่ดิฉันชอบลวกแล้วกินน้ำพริกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิ โอ้โห ผักเยอะแค่ไหนก็กินหมด แล้วก็กินกับขนมจีน ลวกกินกับขนมจีนน้ำปลาร้าทุกคน ดูค่ะ อวบๆสวยๆ น่ากินไหม เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่สำหรับคืนนี้เราจะเอาใส่ตู้เย็นเอาไว้ แกงส้มก็อร่อย ต้มจับฉ่ายก็อร่อยค่ะ ดูถ้าดอกขนาดนี้คือกำลังอร่อย บางพื้นที่ถ้าเขาไม่สมบูรณ์จริงๆนะคะ พอเขาดอกสีเหลืองแล้วจะออกขมค่ะ แต่ถ้าดอกแบบนี้ หวานกรอบอร่อย ดูนะคะ นี่ถ้าก้านแบบนี้คือเก็บเถอะ หวานกรอบอร่อยแน่นอนค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่มาถึงบ้านแล้ว เราไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะ เด็ดใส่กล่องไว้ค่ะ เอาไว้ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ปลากระป๋องอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้คือล้างเสร็จแล้วเด็ดไว้ก่อนทุกคน กรอบน่ากินมาก ดู แบบนี้คืออร่อยค่ะ จะยังไม่ขมนะคะ มันเป็นผักป่าทุกคน ถ้าดอกเป็นสีเหลืองแล้วก็ไม่ต้องเก็บแล้วนะคะ มันจะขม ขมมากเลยด้วยค่ะ เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะ ไม่มีคนปลูกนะคะ ดินเขาอุดมสมบูรณ์มาก เด็ดไว้แบบนี้เอาไว้ทำกับข้าวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูเร่งด่วนตอนเย็นหลังเลิกงานเราได้เลยค่ะ ลวก จะลวก จะผัด จะแกง โอ้ยแกงอ่อมไก่อร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องหาไก่ก่อนนะทุกคน ไก่ติดกระดูกที่บ้านเรามีแต่
มาเป็น
เนื้อไก่ค่ะ
มาดามบ้านนา
เราต้องไก่ติดกระดูกจ้า นี่
แห่งพื้นป่าสวีเดน
วันละกล่อง วันละกล่องก็ได้กินประหยัด แล้วก็ได้กินอร่อยอร่อยทุกวันค่ะ
เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม
มา
คลิปออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย
ดามบ้านนา
แล้วพบกันนะคะ
แห่งพื้นป่า
สวัสดีค่ะ
สวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน